สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามา ชมช่องช่างศักดิ์ซ่อมรถต้องใส่ใจนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดู TOYOTA วีโก้ คันที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ว่าลักษณะการชนจะเป็นแบบไหนนะครับ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้าไปดู ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องช่างศักดิ์ซ่อมรถต้องใส่ใจด้วยนะครับ เพื่อจะได้มี กำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเดินดูกันเลยครับ อ่า เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนนะครับ ก็จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็โดนชนมาด้านซ้ายนะครับ โดนชนมาด้านซ้ายความเสียหายก็จะมี ฝากระโปรงหน้านะครับ ฝากระโปรงหน้า หน้ากระจัง กันชนหน้านะครับ ไฟหน้า บังโคลนหน้าซ้าย คิ้วของล้อหน้าซ้ายนะครับ แผงหน้า แล้วก็ เหล็กซุ้มล้อนะครับท่านผู้ชมครับ เหล็กซุ้มล้อ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงล่างก็จะมีความเสียหายที่ ปีกนกบนนะครับท่านผู้ชม ปีกนกบน ปีกนกล่าง คอม้า โช้ค ลูกหมากกันโคลง ก็เหล็กบังฝุ่นนะครับ เหล็กบังฝุ่นดิสเบรก แล้วก็ ลูกหมากแขนแหลก ลูกหมากแขนแหลกพวงมาลัยนะครับ คัสซีก็มีหักนะครับ คันนี้คัสซีงอนะครับ คัสซีงอ แล้วก็ล้อแม็กแตกนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ล้อแม็กแตกกันเลย นี่นะครับ ล้อแม็กแตกออกเป็นสอง ซีกเลยนะครับ แล้วก็พลาสติกซุ้มล้อนะครับท่านผู้ชมครับ กระป๋องฉีดน้ำฝนด้านบนนี่นะครับ ฉีกนะครับ กระป๋องฉีดน้ำฝนฉีกนะครับ ขั้นตอนแล้วก็วิธีการซ่อมคันนี้นะครับ เดี๋ยว เบื้องต้นผมก็จะทำการรื้อเช็คอะไหล่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อออกมาแล้วก็เช็คอะไหล่ว่ามีความเสียหายตรงไหนบ้าง นะครับ แล้วก็สั่งอะไหล่ มารอนะครับ ระหว่างที่รอก็จะต้องทำการยกหัวนะครับท่านผู้ชมครับ คันนี้ก็ต้องทำการยกยกหัวเก๋งออกนะครับ ยกหัวเก๋ง ยกกระบะเพื่อที่จะ ทำการยกเครื่อง ยกเครื่องแล้วก็ต้องดัดคัสซีก่อนนะครับ เบื้องต้นต้องดัดคัสซีก่อนนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะครับ ซีกนี้ไม่เป็นไร โดนฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าความเสียหาย ก็จะประมาณไหนนะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับคันนี้ไม่เท่าไหร่ถือว่า ชนก็ไม่เยอะแต่ถ้าคัสซีหักแล้วมันก็จะเป็นงาน งานเยอะนะครับ ต้องยกหัวเก๋งยกเครื่องนะครับ ยกหัวเก๋งยกเครื่องนะครับ เพื่อที่จะทำการดัดคัสซีนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็มารีวิวคันนี้ให้ท่านผู้ชม ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามคันนี้ไว้นะครับว่า ซ่อมเสร็จแล้วจะสวยสักแค่ไหนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
You know I'm gonna get.